สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็จะมา บันทึกความทรงจำไว้หน่อยนะ ก่อนที่จะประกอบนะ เป็นห้องตัวเดิน 10 HT R R ก็คือข้างขวานะ ข้างขวาเป็นมันเป็นรุ่นอะไร เกษตรพัฒนาแทมโก้ ปลดหนี้ปี 2013 ข้างขวานะ บันทึกเอาไว้นะนี่ก็เตรียมไว้เนี่ย บันทึกเอาไว้เพื่อเป็น ความทรงจำนะ เวลาเราไปซื้ออะไรนะ เกิดรถมันเสียกลางงานนะเราก็วิ่งไปซื้ออะไร อีกคนหนึ่งก็ถอดคอยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ไปถึงร้านก็จะได้สั่งเลยนะ ไล่ตั้งแต่ ตัวนี้เป็นเทมโก้ปลดหนี้นะปี 2013 นะครับ มอเตอร์นี่จะเป็นมอเตอร์ซาวเออร์นะ รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับอีตันนะ เป็นเบอร์ 22 นะซาวเออร์เบอร์ 22 ไล่ตั้งแต่ sprocket นะเพื่อนๆนะ sprocket ฝั่งมอเตอร์นะ21 ฟันนะครับ นี่ไหม sprocket มอเตอร์ 21 ฝั่งมอเตอร์ 21 ฟันนะครับ ฝั่งเฟืองนะ ฝั่งเพลาหนึ่ง19 ฟัน นี่นะ เนี่ย19 ฟัน นี่ครับสวมไป แล้วก็จะไปเป็นลูกปืน เป็นลูกปืน ปอกนอก เบอร์ 207 นี่นะลูกปืนปอกนอกเบอร์ 207 ลูกปืนหมอนนะเนี่ยเรียกลูกปืนหมอน ไม่รู้เขาเรียกแบบผมหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นเฟือง เพลาหนึ่งนะ25 ฟัน นี่ไหมเฟืองเพลาหนึ่ง25 ฟัน แล้วก็ลูกปืนตัวในนี่ ผมไม่ได้ถอดออกมานะเห็นมันแน่นดีผมก็เลยไม่ถอด น่าจะเป็นเบอร์ลูกปืนเม็ดกลมนะข้างในน่าจะเป็นเม็ดกลมเบอร์207นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น่าจะเป็นลูกปืนเม็ดกลมเบอร์207นะตัวไหนเนี่ย ต่อไป เพลาสอง เพลาสองก็ไล่ตั้งแต่ เอาด้านนอกกันเลย ฝามันนะ ไล่ตั้งแต่ลูกปืนด้านนอกที่อยู่กับฝานะ ลูกปืนด้านนอกที่อยู่กับฝานี่เป็นเพลาสองนะเพื่อนๆนะ เพลาสองจะเป็นลูกปืนตัวนอกนะจะเป็นเบอร์ NJ 307นะ เป็นลูกปืนปลอกในนะเนี่ยเห็นไหม ลูกปืนปลอกใน เบอร์307แล้วก็เฟืองตัวนี้ กี่ฟันนี่ เฟืองตัวนี้30ฟัน เห็นไหมผมเขียนไว้เนี่ย ผมนับไปแล้วนะ เฟืองตัวเนี้ยนะ30ฟันเฟืองตัวนอกนะเฟืองตัวนอก30ฟัน เฟืองตัวใน คือตัวนี้นะเนี่ยตัวใหญ่ๆที่มันจะติดกับแกนเนี่ย ที่มันติดกับเพลาเลยนะ เฟืองตัวใน17ฟัน เนี่ยนะตัวเนี้ยนะ17ฟันเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ลูกปืนตัวในลูกปืนตัวในก็จะเป็นลูกปืนปลอกนอกนะ เห็นไหมเนี่ยปลอกนอกเพราะว่าปลอกมันต้องติดอยู่กับเสื้อนะ เป็นลูกปืนเบอร์ NF 307นะ เนี่ยนะลูกปืนปลอกนอกเบอร์307นะข้างในนะ โอเคนี่เพลาสองนะครับ ตอนนี้เพลาสามนะนี่เพลาสามอยู่นี่ถอดออกมาเนี่ย เพลาสามไล่ตั้งแต่ลูกปืนนะ ลูกปืนใช้ลูกปืนปลอกในนะด้านนอกนะ ด้านนอกก็คือด้านที่ติดอยู่กับฝาด้านนอกนะเป็นลูกปืนเบอร์308นะครับ นี่ผมเปลี่ยนใหม่นะ ของเก่ามันหลวมผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ เหมือนเจ้าของเก่าเขาไม่ได้เปลี่ยนนะผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยตัวนี้มันดูมันหลวมๆนะ ลูกปืนปลอกในเบอร์308นะเนี่ยปลอกใน แล้วก็ไล่มามันเจอเฟืองนะเฟืองที่มันเป็นติดอยู่กับเพลานะ เฟืองตัวเนี้ยนะเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย11ฟัน แล้วก็เฟือง ตัวนี้นะ54ฟัน เนี่ยนะเฟืองตัวนี้54ฟัน ตัวใหญ่11ฟันตัวนี้54ฟัน นะมันจะอยู่ท่านี้ นี่มันจะอยู่ท่านี้ ตัวนี้11ตัวนี้54เนี่ยนะ54แล้วก็ลูกปืนตัวในก็จะเป็นปลอกนอกนะครับนี่ปืนปลอกนอก เบอร์นี่นะ เบอร์ NF 307ก็คือเพลา2กับเพลา3มันใช้ลูกปืนเบอร์เดียวกันเลยนะ307เฉพาะ ตัวที่ติดอยู่กับเสื้อนะเนี่ย ใช้ลูกปืนเบอร์เดียวกันเบอร์307นะ เป็นปลอกนอกทั้งคู่นะครับ คราวนี้มาดูเฟืองกระด้งกัน นี่เพลาสี่นะเพลาแขน เพลาแขนหรือว่าเพลาใหญ่นะ ไล่ตั้งแต่ลูกปืน นี่ลูกปืนตัวนี้เลยนะไล่ตั้งแต่ลูกปืนตัวนี้เลยตัวใหญ่เนี่ย ที่อยู่ฝั่งฝา ด้านในด้านนอกที่เราเปลี่ยนกันนะที่เราเปิดกันออกมาเนี่ย จะเป็นเบอร์ NF มองเห็นไหมเพื่อน NF 310 C3 ก็คือลูกปืนปอกนอกอ่ะนะครับเนี่ยลูกปืนปอกนอก ปืนหมอนปอกนอกเบอร์301เอ้ยไม่ใช่301 310ครับเนี่ยเบอร์มัน ลูกปืนปอกนอกเบอร์310แล้วก็เป็นเฟืองกระด้ง เฟืองกระด้ง54 ฟันเนี่ย เห็นไหม เฟืองกระด้ง54 ฟัน น็อต12 ตัว น็อตจับเฟืองกระด้งนะ12 ตัว น็อตมันจะใช้ขนาด เดี๋ยวผมวัดให้ดู ถอดแป๊บนึง น็อต10เพลาใหญ่ของเกษตรมันจะใช้ร่วมกับ น็อต10ธรรมดาไม่ได้นะ มันยาวไม่เท่ากัน ผมวัดดูแล้วนะ มันจะใช้น็อตเส้นผ่านศูนย์กลาง วัดจากเส้นผ่านศูนย์กลางนะ ประมาณ15 มิล เห็นไหม เนี่ย อันนี้ผมก็ประมาณเอานะผมไม่ได้เอาใช้เวอร์เนียนะประมาณ15หรือ16 มิลนี่แหละครับเนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหม ประมาณ16 มิลแล้วกันเนาะ ยาว เดี๋ยววัดก่อน ยาว เดี๋ยว จับไงอะ มันไม่ถนัด น็อตมันจะยาว45 47 มิลโดยประมาณนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆยาว47 มิล นะ เส้นผ่านศูนย์กลาง17ประมาณ17นะแล้วก็ยาว47ยาว47 มิลนะครับ เนี่ย น็อตได้แล้วคราวนี้ก็จะเป็นลูกปืนตัวในนะลูกปืนแขนตัวใหญ่เลย ข้างในก็จะเป็นลูกปืนหมอนนะ ลูกปืนหมอนนะข้างในใช่ไหมเพื่อมองเห็นไหม จะเป็นเบอร์22220 2 4ตัวนะเพื่อนๆนะ เนี่ยผมเขียนไว้อยู่2 4ตัวแล้วก็0มันจะเป็นลูกปืนหมอนนะ เนี่ยตัวในเนี่ย22220อ๋อโอเค น่าจะครบแล้วแหละ เราย้ำอีกทีดีกว่าไหม ย้ำอีกรอบก็ได้เนาะเร็วๆเลยข้างใน ไล่ตั้งแต่ sprocket ด้าน นอกที่ติดกับ แกนมอเตอร์นะ21ฟัน sprocket ด้านใน19ฟันนะเนี่ยสองด้านเนี่ยมัน ฟันมันไม่เท่ากันนะด้านนอก21ด้านใน19เฟืองก็19นะ เพลาหนึ่งนะครับ ลูกปืนเบอร์ลูกปืนปอกนอกเบอร์207นะครับ เฟือง เพลาหนึ่ง25ฟัน ลูกปืนตัวในเบอร์ ลูกปืนเม็ดกลมนะเป็นลูกปืนเม็ดกลมเบอร์207นะครับนี่เพลาหนึ่ง คราวนี้เพลาสอง ลูกปืนตัวนอก เป็นลูกปืน ปอกในเห็นไหมนี่ลูกปืนปอกใน เบอร์307แล้วก็จะเป็นเฟือง ตัวเนี้ยนะเนี่ยเฟืองตัวใหญ่เนี่ย เฟืองตัวใหญ่ของเพลาหนึ่งอะนะเฟืองตัวใหญ่ของเพลาสองอะนะเนี่ยเพื่อนๆจะเป็น30ฟันนะเฟืองตัวเนี้ย30ฟัน เห็นไหมเนี่ย มันบอกเขาเขียนเขาตีไว้อยู่30 ทีนะก็คือ30ฟัน แล้วก็ เฟืองตัวที่ติดอยู่กับแกนเพลามันนะมันจะ กี่ฟันนะเดี๋ยว17ฟันนะตัวเนี้ยนะ17ฟัน แล้วก็ลูกปืนด้านในที่ติดอยู่กับเสื้อนะ จะเป็นลูกปืนปอกนอกนะ นี่ลูกปืนปอกนอกเบอร์307นะครับ NF 307นะ อันนี้เพลาสองนะอันนี้เพลาสาม เพลาสามลูกปืนด้านนอก ลูกปืนด้านนอกเป็นเบอร์308นะเป็นลูกปืนปอกในนะครับเบอร์308เนี่ยปอกในปอกติดอยู่กับเพลาเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เฟืองตัวนี้นะ เฟืองตัวนี้จะเป็น11ฟัน แล้วก็เฟืองตัวใหญ่จะเป็น54ฟัน เนี่ยไหม54 ที ก็ตีไว้อยู่ นี่จะเป็นปีที่ผลิตมั้งเนี่ยใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเฟืองเนี่ยดูแค่เฟืองนี่ก็พอเป็นเฟือง54 ทีก็คือ54ฟัน ลูกปืนตัวในก็เป็นเบอร์ ลูกปืนปอกนอกเบอร์307นี่ปอกมันอยู่นี่ ปอก307 คราวนี้มาดูเพลาสี่หรือว่าเพลาแขนนะ ลูกปืน ตัวนอกนะเป็นปลอกนอกนะครับ ปลอกตรงนี้มันต้องติดอยู่กับเสื้อนะเสื้อด้านนอก เป็นเบอร์ NF 310 C3 หรือว่าลูกปืนปลอกนอกนะครับนี่ เม็ดมันติดอยู่กับเพลานี่เห็นไหม310แล้วก็เฟืองกระด้ง54ฟันเนี่ยเฟืองกระด้ง ใช้น็อต12ตัว น็อต เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเนี่ยนะเส้นผ่านศูนย์กลางรูเนี่ย ขนาดแกนมันเนี่ย ประมาณ17มิลนะประมาณโดยประมาณนะ17มิล15ถึง17มิลนี่แหละนะ ความยาวของน็อต47มิล ประมาณ45ถึง47มิลนะ เพื่อนๆแล้วก็ ลูกปืนตัวในลูกปืนหมอนตัวใหญ่เลยนะ ตัวที่รับน้ำหนักนะตัวใหญ่ เป็นลูกปืนเบอร์22220ก็คือ2 4ตัวแล้วก็0 1ตัวนะ22220โอเคนะน่าจะครบแล้ว วันนี้เดี๋ยวผมก็จะประกอบนะ สวัสดีครับ